สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาพบกับ พามาชมนะคะ ซิ่นตีนจก ยกดอกอีกผืนหนึ่งที่งามไม่แพ้กัน ผืนนี้นะคะ เป็นซิ่นตีนจกตีนดำต่อด้วยตัวสีดำนะคะ ตัวซิ่นสีดำ ตรงนี้เป็นตีนจกนะคะ เนี่ยตีนจกตั้งแต่ตรงนี้ลงมา อันนี้มีลักษณะพิเศษคือ 1 ขนาดของตีนจกเป็นตีนใหญ่นะคะ ซึ่งใช้ฟืมใหญ่กว่าปกติ ฟืมก็คืออุปกรณ์ในการทอนะคะ ใหญ่กว่าปกติ และ 2 ลายดอกนะคะ จะพิเศษเป็นดอกสองชั้นนะคะ ดอกสองชั้น และทอสลับสี สีนี้เป็นสีแดงนะคะ นี่เป็นสีส้มอิฐนะคะ ก็จะทอสลับสี เพิ่มความโดดเด่นให้กับตีนซิ่น ลายดอกเป็นลายดอกสองท้องนะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบหลากหลาย มีทั้งโคมนะคะ มีโคม มีนกคุ้มนะคะ ก็เป็นองค์ประกอบที่สวยงาม โดดเด่น แล้วก็แปลกตาไป ตัวซิ่นนะคะ ตัวซิ่นอันนี้ก็เป็นซิ่นมุกชะม้ายและมุกขาไขว้สองลายคู่สีดำเช่นกันนะคะ เป็นมุกที่สั่งทอแล้วก็มี ริ้วคาดเป็นสีแดงทอง ตรงนี้ก็ทำให้ตัวซิ่นโดดเด่น ผืนนี้นะคะ อัดผ้ากาวหรือปูผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ งานประณีตเรียบร้อยมาก สวยงามมาก ถ้าท่านใดรับไปนะคะ ใส่กับเสื้อสีส้มอิฐ สีฟ้า สีชมพู หรือจะเป็นสีแดงก็จะสวยมากนะคะ หรือจะใส่กับผ้าสีดำก็สวย ผืนนี้งามมากนะคะ หาคนทอก็ยากแล้ว ซึ่งเป็นผืนที่ค่อนข้างที่คนทอนี้เป็นคนอายุมากนะคะ ราคาผืนนี้อยู่ที่ 2,500 บาท สนใจก็ทักครูกบนะคะ ใส่ผ้าถุงนุ่งผ้าซิ่น หรืองานผ้าบ้านครูกบได้ค่ะ สวัสดีค่ะ